ท่านสาโรจน์ รัตนพันธ์ ท่านผู้กำกับทุ่งลุงท่านวีรศักดิ์ เดชประมวลผล ท่านผู้จัดการบริษัทที่ทราบว่าวันที่แห่งชาติเนื่องจากว่าในวันที่ 10 ธันวาคม 2510 นะครับท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านได้เหรียญทองประเภทเรือใบประเภทโอเคในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ 4 นะครับซึ่งปัจจุบันก็คือกีฬาซีเกม ซึ่งทำให้เราตระหนักว่าทรงมีพระปรีชาสามารถในเชิงกีฬานะครับ และก็เป็นการเทิดพระเกียรติกับ ในหลวงรัชกาลปัจจุบันด้วยซึ่งท่านให้ความ สนใจเรื่องกีฬาในประเภทต่างๆนะครับก็เป็นที่มาว่าสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 4 ก็เลยจัดกิจกรรมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดียิ่งนะครับจากบริษัทหาดทิพย์จากสภ.ทุ่งลุงจากเทศบาลตำบลบ้านไร่เทศบาลบ้านพรุอทพรต่างๆนะครับก็ช่วยอำนวยความสะดวกเมื่อกิจกรรม ดำเนินการก็ขอให้ทุกท่านขอมีความสุขในการออกกำลังกายในวันนี้นะครับก็แดดฝนก็ทำให้เราไม่สามารถทำพิธีได้อย่างสมบูรณ์แบบก็ขออภัยมาที่นี่ด้วยนะครับก็ ในมิตินี้ก็ขออนุญาต เปิดการแข่งขัน วิ่งเดินวิ่งฟันลัน วันเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
พร้อมไหมจ๊ะ 3 2 1